ค่าน้ำนมเอาเท่าไหร่ ค่าน้ำนม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าหัวฝากเก็บสิงคโปร์หน่อยฮะแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล พอก่อนนะ เดี๋ยวจะร้องไห้จะร้องไห้ อ่ะ อ่ะฝากจะไปอีสานแหมเซาเซาเซาเราอยู่ ฝากดวงแม่ยืนดูฟังด้วยสิ ขอเลยว่าต้องยืนฟังด้วยสิ ฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่อีสานเมื่อกราบพบดวงมารสาวตาหวาน โอ้โหโน้ตยากด้วยขอนแก่น ครับ ขออีกท่อนหนึ่งแหมเอาใหม่ รักสาวขอนแก่น ฮักสาวขอนแก่น ไปทั่วแคว้นแม่ถ่ายวิดีโอเลยเนี่ยไม่ทัน ไปทั่วแคว้นแดนอีสานแม่กล้องก็ไม่นิ่งละ เดี๋ยวก็หน่อยอีก อ่ะอ่ะเห็นละอ่ะ ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไม่ต้องเต้นนะไปร่วมงานอ่ะเต้นมาเต้นเต้นได้เต้นได้ เพื่อนบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำขอบคุณครับแม่แหมยาวกว่านี้น่าจะเต้นยาวกว่านี้ ขอบคุณครับ คิดฮอดทุกคน คิดฮอดคิดฮอดทุกๆคนเลยฮะฮะ วันแม่วันแม่หอมแม่หน่อยหอมแม่ อ่า อ่า กลัว กลัวผู้ชายคนนี้หึงว่าเราไปหอมแฟนเขาอะ นะขอพ่อเราเอง อะไรนะ อ๋อให้แม่ฝากหอมพ่อด้วย หาหอมหอมหอมโชว์หน่อยเร็ว มาขอนแก่นแล้วต้องถึง เอาโชว์หน่อยเร็ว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 พ่อ ถ้างั้นปึกนี้ไม่ต้องเอานะ หอมแก้มโชว์หน่อยแม่ ทีเดียวทีเดียวเร็วเร็ว เร็วทีเดียวหลับตาหลับตาหอมไป นี่เขาจะกิดแล้วน่ะ โอ้โหเป็นไงล่ะ SABINA ไหมล่ะอันนี้ ฮะ ใช่ SABINA ไม่พอต้องฮานาก้าเลย นะฮะขอบคุณมากทุกคนครับ